จริงๆเราจะพูดถึง Big Six นะแต่ว่าระหว่างนี้เราเบรกกันไงเราเบรกสั้นๆอยากพูดถึงนิวคาสเซิลหน่อยครับพี่เตี้ย
จริงๆมันต้องให้เกียรติเขาพูดถึงแล้วล่ะเพราะว่า
นิวคาสเซิล อ่า
เขาต้องชมนะว่าในช่วง5นัดเนี่ย5 นัดหลังสุด4 นัดแล้วกัน 4ซึ่งมันเป็นซีรีส์ที่โอเค
ครับ ชนะ4 เสมอ 1 ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่านิวคาสเซิลอีกทีมนึงต้องมีเครดิตเลยนะต้องให้เลยต้องให้เครดิตเขาอะ
อ่าเออเอออ่ะ
แม้ว่าอย่างเกมที่ผมดูเขาเล่นกับ เกมที่เขาเล่นกับ เลสเตอร์
เลสเตอร์ป่ะเออ
เลสเตอร์ดูเหมือนจะเจองานยากนะ
อืม
แต่เล่นไปเล่นมาเลสเตอร์เรื่องเงียบอะ
ยุบเฉย
เรื่องเงียบ
โอ้
อืม
ยุบเฉยไม่พี่ผมว่า
อืม
แล้วผู้เล่น
เลสเตอร์มันดูแผ่วๆอ่ะมันดูงงๆอ่ะกองหลังอ่ะตอนที่มันโดนจุดโทษก่อนไงมันก็เลยไปเลยไงอืม
ครับ ก็ผู้เล่นอย่างใครล่ะที่ผมแอบรักเลยนะ
เอาไมรอนดิผมว่านะพี่
แอบรัก ไม่ใช่
เฮ้ย
แดเนียลเบิร์น
อ๋อแดนเบิร์นแดนเบิร์น
อ๋อแดนเบิร์นอ๋อ
แดนเบิร์น นั่นแหละ
อืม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 
ชอบหลงรักเลย
โอ้เป็นตัวใหญ่แบ็คซ้ายที่ดีมากเลยเนาะอืม
ดู เขาถนัดขวานะ
อืม
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ดูเป็นนักบอลที่ไม่น่าเชื่อถือ
รูปร่างมันเนาะพี่เนาะมันรูปตัวใหญ่อะแต่เป็น
ตัวใหญ่ดูจังหวะดูเทคนิคก็ไม่ได้สูงส่ง
ดัน วิ่งดีวิ่งเร็ววิ่งเร็ว อืม
อืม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 
แต่เล่นไปเล่นมาเฮ้ย
ก็เหนียวอ่ะ
มันดูใช้ความแข็งแรงตอบโจทย์ทุกอย่างอ่ะ
อืม
มึงเร็วใช่ไหมแต่กูใหญ่อ่ะกูบางทาง
อ้าว
อืม
วิ่งมึงชนตึบตับตึบตับเว้ย
โอ้พี่
ดู
แดนเบิร์นเนี่ยซาร่าปวดหัวมาตั้งแต่อยู่ไบรตันแล้วพี่
แล้วบอกว่า ใช่
ซาร่าเจอตลอด
ค
ปืวดหัว
อต้องบอกว่าเอ็ดดี้ฮาว ไปปรับไอ้เนี่ย จริงๆผมแดนเบิร์นจริงๆเขาเล่นน่าจะเล่นเซนเตอร์แบ็กนะ
อ่าใช่เขาใช้ตัวไอ
มีเซนเตอร์แบ็กกับทางมาทางซ้ายด้วยได้อ่าฮะ
อืม
แล้วก็เนี่ยมายืนเฉยยืนแบบรู้สึกเอาไม่ได้เกมลุก
อืมอืม
set play มีเขาแน่ๆแต่เกมลุกในการ open play ไม่ได้เยอะมากก็ถือว่า
อืม
ตอบโจทย์อ่ะเป็นฟูลแบ็กที่ ไม่ได้เสียหายอะไรอ่ะ
ครับ
ใครก็ผ่านลำบากอ่ะ
อืม เออนะ ก็มาแต่ว่าสัปดาห์นี้น่าสนใจครับพี่เตี้ยเพราะว่ามันเป็นคู่ที่คู่เอกประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับ
วันนี้คืนนี้คืนนี้คืนนี้เลย
คืนนี้เลยอาร์เซนอลนิวคาสเซิลอยากดูมากเลยจะตื่นไหวหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยวขออนุญาตไปนอนก่อนนะเดี๋ยวตื่นมาดู
อ่า
เดี๋ยวที่อีกสองทีมอีกสองทีม
อ๋อครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น